สวัสดีครับ Zeta Tip and Tricks ในวันนี้จะมาแนะนำการจัดไฟสไตล์ยูทูบเบอร์แบบนี้ ที่ใครๆก็จัดได้แต่จะจัดยังไงให้สวย ไปดูกัน สำหรับเจ้าตัว key light นะครับผมใช้เจ้าตัว Tolifo อี เอฟ หกสิบ ตัวนี้นะครับเพราะว่าให้แสงที่ดีแล้วก็ค่าแสงที่ตรงเหมาะสำหรับการจัดไฟในห้องแบบนี้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างไฟห้องกับเจ้าตัว Tolifo ตัวนี้แสงจะแตกต่างกันยังไงไปดูกัน ก็เสร็จกันไปแล้วครับสำหรับ key light ตัวนี้ แตกต่างกับไฟห้องปกติมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างไฟห้องกับ key light แสงจะแตกต่างกันแค่ไหนไปดูอีกทีเลย Yeah. นี่แหละครับแสงแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับยังไม่หมดแค่นี้นะไปดูกันต่อเลย สำหรับตัวต่อไปก็คือเจ้าตัว Kenny เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่สามารถพกพาได้ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับและยังมาพร้อมกับเจลอีกหลากหลายสีทำให้ภาพเรามีสีสันมากขึ้นโดยการนำเจลมาวางที่หน้า แอล อี ดี แล้วก็ ติดลงไปแบบนี้เลย อืม ผมว่าแสงมันก็สวยแล้วนะแต่ว่าถ้าเราเพิ่ม warm light มาอีกหน่อยมันน่าจะสวยกว่านี้นะ ไปดูกัน วิธีของผมก็คือนี่เลย Tolifo เอส เอฟ หกสิบสี่ บี ผมนำมันไปใส่ในตัว soft ball ตัวนี้นะครับทำให้มันดูเป็นโคมไฟมากขึ้น นี่เป็นไงครับ แสงดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้ผมใช้ไฟอะไรบ้างในการจัดไฟครั้งนี้ไปดูกันเลยสำหรับเจ้าตัว key light นะครับ ผมใช้เป็นตัวโตริโฟครับ เอียงมาที่ สี่สิบห้า องศาทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นทำให้แสงเงาตกกระทบที่ตัวนะครับ สำหรับเจ้าตัว soft เนี่ยใช้เป็นตัวเจ้าตัว soft octagonal หรือ soft แปดเหลี่ยมนะครับทำให้สามารถกระจายแสงได้ดี แล้วก็เจ้าตัวโซกานี่ แอล อี ดี สองตัวนะครับ ผมนำเจลมาติดทำให้ภาพดูมี mood and tone มากขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโตริโฟตัวนี้นำมาใส่ในตัวเจ้า diffuser หรือว่าเจ้าตัว soft ball นะครับทำให้มันดูเป็นโคมไฟแล้วก็ให้แสงมันสว่างสว่างกระจาย เป็นแสง warm light soft ๆนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดไฟในวันนี้เป็นไงบ้างครับการจัดไฟสไตล์ยูทูบเบอร์ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook ไอ จี และ YouTube หรือคุณผู้ชมสนใจสินค้าของเรา สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Zeta Shop Online สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ Zeta Tip and Trick